สวัสดีครับยักษ์จาก channel ยักษา Library นะครับพบกับ The Hobbit ฉบับเล่าตามนิยายตอนที่ 3 นะครับความเดิมตอนที่แล้วออกเดินทางมาจากแคว้นชายได้ไม่เท่าไหร่นะครับก็พบกับศัตรูซะแล้วนะครับพวกเขาปะทะกับพวกโทรลแล้วก็สามารถที่จะเอาชนะนะครับทำให้มันเป็นหินไปได้จากความเจ้าปัญญาของลุงแกนดัฟนะครับแถมไม่พอยังได้เสบียงสมบัติ แล้วก็อาวุธบางอย่างมาจากถ้ำของพวกโทรลด้วย แต่การเดินทางครั้งนี้ดูท่าทางจะไม่ง่ายซะแล้วล่ะครับโอเคครับท่านทั้งหลายพร้อมจะไปฟังเรื่องราวต่อจากนี้กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ล้อมวงเข้ามา ยักษาจะเล่าให้ฟัง The Hobbit ฉบับเล่าตามนิยาย ตอนที่ 3 พักผ่อนชั่วครู่ หลังจากปะทะกับพวกโทรลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 3 วันหลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะอึดอัดนะครับ แม้ว่าดินฟ้าอากาศมันจะดีขึ้นก็ตาม แต่ว่าตลอด 3 วันนี้พวกเขาไม่มีการร้องเพลงหรือเล่านิทานเลย ต่างก็รู้สึกว่าครับอันตรายมันชักจะอยู่ไม่ไกลจากพวกเขาซะแล้วนะครับ พวกเขาตั้งค่ายกันนะครับ พักผ่อนกันอยู่ที่ใต้ท้องฟ้านะครับ อันพร่างพราวไปด้วยแสงดาวอากาศดีขึ้นนะครับ มองเห็นท้องฟ้า พวกม้าเนี่ยมีอาหารกินอยู่เหลือเฟือเลยครับ เพราะว่าในสถานที่ที่เขาอยู่ตอนนี้มันมีหญ้าอยู่เต็มไปหมด แต่ว่าเสบียงของพวกเขากลับเหลือน้อยลงมากนะครับ แม้ว่าจะรวมกับของที่เอามาจากถ้ำของพวกโทรลแล้วก็ตาม พวกเขาบางครั้งนะครับจะต้องข้ามแม่น้ำตรงจุดที่มันตื้นนะครับ แล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ ตัวของบิลโบเองเริ่มสังเกตเห็นว่ามันมีหุบเขานะครับ สูงชันนะฮะภูเขาสูงชันอยู่ด้านหน้าแลดูทะมึนมากเลย เขาก็ร้องถามออกไปครับว่านั่นใช่ภูเขาเมาน์เทนหรือเปล่า ซึ่งบาลินก็บอกว่าไม่ใช่หรอก นั่นมันเพิ่งจะเริ่มถึงส่วนที่เรียกว่าเทือกเขามิสตี้แค่นั้นแหละ เราเนี่ยจะต้องผ่านไอ้เจ้าเทือกเขานี้ไปก่อนนะ ข้ามไปแล้วก็จะต้องผ่านดินแดนป่าเลยออกไปด้วยถึงจะถึงภูเขาโลนลี่ที่อยู่ทางตะวันออก ที่ไอ้เจ้ามังกรสม็อกเนี่ยมันนอนทับสมบัติของเราอยู่นี่แหละ มันอยู่ค่อนข้างไกลเลยบิลโบก็ร้องโอดโอยมานะครับ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเหนื่อยล้ามากเลย ตอนนี้ครับก็เริ่มที่จะหวนคิดถึงนะครับเก้าอี้นั่งแสนสบาย ที่อยู่ข้างเตาผิงนะครับอยู่ในโพรงฮอบบิทของเขาแล้วก็เสียงกาน้ำที่เดือดซะแล้ว เขาเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเดินทางซะแล้วนะครับ ในการเดินทางนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วง 3 วันนี้ แกนดัฟเป็นคนนำทางตลอด โดยลุงแกนดัฟนะครับก็บอกว่าเราเนี่ยต้องไม่หลงทางนะไม่งั้นจบเห่แน่นอน และเราอ่ะก็ต้องการอาหาร แล้วก็ต้องพักผ่อนนะแล้วก็ได้รับความปลอดภัยด้วย เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปตามทางที่ถูกต้องเพื่อมุ่งหน้าไปเทือกเขามิสตี้ ไม่งั้นก็หลงทางอ่ะแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีก หลายคนก็เลยถามครับว่าตอนนี้แกนดัฟเนี่ยจะมุ่งหน้าไปทางไหนจะมุ่งหน้าไปที่ไหน แกนดัฟก็บอกว่ามาถึงชายป่าลึกแล้วก็อย่างที่หลายคนรู้นั่นแหละ ที่ซ่อนข้างหน้าเนี่ยมันคือหุบเขาที่ชื่อริเวนเดลซึ่งแอลรอนเนี่ยอาศัยอยู่ที่คฤหาสน์ชื่อว่า Last Homely House ข้าเนี่ยส่งสารไปทางเพื่อนฝูงของข้าแล้ว เขาเนี่ยคงเตรียมมารับพวกเราอยู่ ทุกคนได้ฟังอย่างนั้นนะครับก็รู้สึกดีขึ้นนะครับรู้สึกใจชื้นขึ้นแต่ว่าในตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้ไปถึงหุบเขาริเวนเดลหรือว่าคฤหาสน์ Last Homely House เลยนะครับพวกเขาก็เดินทางออกไปเรื่อยๆนะครับบริเวณที่พวกเขาอยู่เนี่ยมองเห็นเทือกเขาที่อยู่ทางตะวันออกนะครับและพวกเขาเนี่ยก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เทือกเขาไปเรื่อยๆนะครับโดยใกล้กับฝั่งตะวันตกเข้าไปเรื่อยๆบริเวณที่เขาอยู่ตอนนี้ไม่มีต้นไม้หรือหุบเขาใดๆเลยนะครับมีแค่แดนที่เวิ้งว้างว่างเปล่าแล้วก็มีแค่ต้นหญ้าเท่านั้นเองนะครับที่อยู่บนพื้น พวกเขาออกเดินทางไปเรื่อยๆนะครับจนเช้าอีกวันผ่านไปตอนที่ถึงเวลาบ่ายนะครับท่ามกลางทุ่งหญ้าอันเวิ้งว้างนะครับทุกคนก็รู้สึกว่าที่นี่มันเงียบสงัดเหลือเกินนะครับรู้สึกว่ามันเงียบจนกัดกลุ้มใจเลยไอ้บ้านที่ว่าเนี่ยมันซ่อนอยู่ตรงไหนกันนะมันอาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้แล้วในที่สุดนะครับเขาก็ไม่คาดฝันอยู่ดีๆครับพวกเขาก็มาถึงหุบเขาหลายแห่งที่อยู่ตรงปลายเท้าของพวกเขาพอดีเลย มันก็เหมือนราวกับว่าหุบเขาเนี่ยครับอยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาครับพวกเขาก็มองไปนะครับมันก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่ประหลาดใจนะครับลึกลงไปข้างในหุบเขานั้นเนี่ยก็เริ่มมองเห็นนะครับมีต้นไม้อยู่ด้านล่างมองเห็นว่ามีแม่น้ำไหลผ่านมีคูแคบๆที่เกือบจะกระโดดข้ามไปด้วยซ้ำแต่พอมองลงไปแล้วด้านล่างก็ลึกมากแล้วก็มีน้ำตกไหลอยู่ข้างล่างมีช่องเนินเขาที่ค่อนข้างมืดทึบเจ้าช่องเขาเนี่ยจะกระโดดข้ามก็ไม่ได้จะปีนลงไปก็ไม่ได้เหมือนกันดูจากความสูงชันแล้วครั้นนะครับถ้าจะเอาม้าที่บรรทุกสัมภาระเต็มหลังเดินลงไปในนั้นเนี่ยก็ท่าทางว่าจะไม่ได้กลับขึ้นมาอีกระยะทางนะครับระหว่างช่วงแม่น้ำตรงที่ข้ามเทือกเขากับพวกเขาเนี่ยมันก็กว้างกว่าที่บิลโบคิดไว้แต่ก็ยังโชคดีครับที่มีทางเดินอยู่แล้วทางเดินเนี่ยก็เป็นทางเดินที่มีหินสีขาวเป็นเครื่องหมายบางแห่งของทางเดินเนี่ยก็เหลือแคบนิดเดียวแกนดัฟนะครับพยายามที่จะหาทางที่จะไปให้ได้ศีรษะของแกนดัฟเนี่ยครับเขาก็มองชี้ไปทางโน้นทีมองไปทางนี้ทีพวกคนที่อยู่ในคณะเดินทางทั้งหลายเนี่ยก็พยายามมองแกนดัฟตามไปนะครับในที่สุดแล้วเนี่ยก็เป็นเวลาที่จวนตะวันจะตกดินอยู่แล้วเขาก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ได้ใกล้จุดหมายของสิ่งที่เขาค้นหาเลยเวลาน้ำชาก็ผ่านไปแล้วในใจของบิลโบแล้วก็เหมือนกับว่าเวลาอาหารค่ำก็กำลังจะผ่านไปแมงเม่าก็บินว่อนเลยแสงสว่างก็จางลงไปตอนนี้ดวงจันทร์ก็ยังไม่ขึ้นม้าของบิลโบเองเนี่ยก็เริ่มที่จะสะดุดรากไม้และก้อนหินแล้วในที่สุดครับพวกเขาก็มาถึงรอยแยกลึกเข้าไปข้างในแผ่นดินอย่างกระทันหันจนกระทั่งม้าของแกนดัฟเองเนี่ยเกือบจะถลำตกลงไปตรงนั้นแต่ว่าครับตรงนี้เองภาพที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ทำให้เขารู้ว่าครับตอนนี้เขามาถึงที่นี่แล้วนะครับเขามาถึงที่ริเวนเดลแล้วเพราะว่าเขามองเห็นครับว่าสิ่งนั้นน่ะอยู่ตรงหน้าพวกเขามองเข้าไปนะครับที่เชิงผาตรงนั้นเขาเห็นหุบเขาลึกลงไปเบื้องล่างได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่บนพื้นที่ข้างล่างนั้นกลิ่นต้นไม้ใบหญ้าก็ลอยมาในอากาศแล้วก็มีแสงสว่างมาจากหุบเขาด้านที่อยู่ข้ามแม่น้ำออกไปด้วย บิลโบไม่มีวันจะลืมเหตุการณ์นั้นได้เลย เหตุการณ์ที่ทุกคนต้องไถลเลื่อนตัวลงไปตามทางคดเคี้ยวยอกย้อนสูงชัน ในยามที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดิน เพื่อลงไปสู่หุบเขาลับลิเวนเดล ยิ่งลงต่ำไปอากาศก็อุ่นขึ้น กลิ่นใบสนเนี่ยก็ทำให้พวกเขาง่วงนอน จนกระทั่งนานๆทีเนี่ยศีรษะของพวกเขาเนี่ยก็แทบจะสับประงกนะครับ เกือบจะตกลงไปข้างล่างบางทีก็เอาจมูกไปชนหลังม้าเข้าเต็มมาแรง ก็เรียกได้ว่านะครับเริ่มรู้สึกเหนื่อยอ่อนนะครับ กลิ่นของใบสนนี่ก็ทำให้รู้สึกง่วงลงไปทุกที ตอนที่ยิ่งลงต่ำไปเรื่อยๆ ต้นไม้ก็เริ่มเปลี่ยนนะครับ เป็นต้นโอ๊กและต้นบีช แสงสลัวสลัวยามโพเพเนี่ยมันก็ทำให้ทุกคนรู้สึกสบายใจขึ้นหน่อย แม้ว่ามันจะมืดจนเกือบจะมองไม่เห็นสีเขียวของใบหญ้าเลยก็ตาม บิลโบนะครับคิดในใจขึ้นมาอย่างหนึ่งว่า เหมือนกับเขาอะอย่างกับว่าได้กลิ่นพวกเอลฟ์ตามต้นไม้เลย ในตอนนั้นเองครับตอนที่ดวงดาวกำลังส่องสว่างเป็นสีฟ้าเนี่ยพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องเพลงของพวกเอลฟ์ขึ้นมาครับเสียงร้องนั้นนะครับเป็นเสียงร้องที่สนุกสนานครับแล้วก็มีการล้อเลียนพวกของเขาครับเช่นถามกับออกมาในบทเพลงว่าจะทำอะไรจะทำไปไหนเนี่ยม้าของท่านเนี่ยต้องใส่เกือกม้าให้นะแม่น้ำกำลังไหลหลากเนี่ยพวกท่านกำลังจะหาอะไรอยู่งั้นเหรอ แม้กระทั่งนะครับมีการพูดถึงหนวดเคราของคนแคระแล้วก็มีการพูดถึงนะครับม้าของพวกเขาที่เดินสเปะสปะพูดถึงชื่อของนายบิลโบแบ็กกินบาลินดาวลินนะครับว่าลงมาในหุบเขากลางเดือนมิถุนา มันเป็นเสียงร้องเพลงนะครับแล้วก็หัวเราะอยู่ในหมู่แมกไม้ซึ่งในตอนนี้ครับพวกเขาก็รู้แล้วว่านั่นแหละมันคือเสียงของพวกเอลฟ์แหละ ไม่นานครับบิลโบก็เห็นตัวของพวกเอลฟ์นะครับไหวๆอยู่ในอากาศที่มันค่อนข้างจะมืดลงไปอีกส่วนตัวแล้วนะครับนายบิลโบของเราค่อนข้างจะชอบพวกเอลฟ์นะครับแม้ว่าเขาจะไม่มีโอกาสเจอพวกเอลฟ์บ่อยนักก็ตามแล้วก็กลัวๆอยู่บ้างเหมือนกันส่วนคนแคระเองพวกเขาไม่ค่อยถูกกับพวกเอลฟ์เลยครับแม้กระทั่งคนแคระดีๆอย่างทอรินหรือว่าพรรคพวกเนี่ยก็ชอบคิดว่าพวกนี้โง่นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็คงเป็นการโง่มากที่คิดอย่างนั้นนะครับที่ไปเผลอคิดว่าพวกเอลฟ์โง่แล้วบางทีพวกคนแคระก็คิดว่าพวกเอลฟ์นะครับเป็นอะไรที่น่ารำคาญเพราะว่าพวกเอลฟ์เนี่ยชอบยั่วแหย่นะครับหัวเราะเยาะเล่นนะครับโดยเฉพาะการล้อเลียนเรื่องเคราของคนแคระ มันก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นครับบอกเฮ้ยเฮ้ยดูนั่นสิพ่อ Hobbit บิลโบเนี่ยนั่งอยู่บนหลังม้าเอ้ยน่าดูออกประหลาดมหัศจรรย์น่าตื่นใจที่สุดเลยก็เรียกว่ามาถึงนะครับก็โดนพวกเอลฟ์แซวซะแล้วนะครับแล้วพวกเอลฟ์ก็ร้องเพลงกันอีกครับเนื้อร้องก็เป็นเรื่องขำขันนะครับพอๆกับเพลงแรกที่เขาร้องออกมานะครับในที่สุดเนี่ยก็มีเอลฟ์ตนหนึ่งที่รูปร่างสูงแล้วก็ดูหนุ่มนะครับก้าวออกมาเขาโค้งคำนับให้กับแกนดัฟและทอรินแล้วก็บอกว่าขอต้อนรับทุกท่านที่มาสู่หุบเขาแห่งนี้ทอรินก็พูดอย่างหงุดหงิดนิดหน่อยนะครับว่าขอบใจ ส่วนแกนดัฟเนี่ยก็ลงจากหลังม้าครับไปคุยกับเอลฟ์คนนั้นอย่างสนุกสนานเลยเอลฟ์คนนั้นพูดต่อไปนะครับบอกว่าพวกเขาเนี่ยออกมานอกเส้นทางนิดหน่อยนะคือถ้าคิดจะไปตามทางเดียวที่ข้ามแม่น้ำแล้วไปยังบ้านที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย ก็เดี๋ยวจะบอกทางที่ถูกให้แต่ก็ควรเดินไปให้เหมาะนะจนกว่าจะข้ามสะพานไปไม่งั้นเนี่ยอยู่ร้องเพลงกับเราสักหน่อยดีกว่าไหมหรือจะตรงไปเลยล่ะเรากำลังจะเตรียมอาหารค่ำอยู่ เนี่ยได้กลิ่นฟืนสำหรับทำอาหารแล้ว จริงๆตอนนี้นะครับบิลโบรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามากๆเลยและการร้องเพลงกับพวกเอลฟ์ในเดือนมิถุนาใต้แสงดาวเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะพลาดเลยนะถ้าคุณชอบเรื่องอะไรแบบนี้นะแต่ว่านะครับพวกคนแคระเนี่ยเหมือนจะอยากไปให้ถึงมื้อค่ำให้เร็วที่สุดนะครับก็เลยไม่มีใครนะครับที่คิดว่าจะอยู่ร้องเพลงกับพวกเอลฟ์พวกนี้เลยนะครับต่างก็จูงม้านะครับมุ่งหน้าออกไปก็ในที่สุดแล้วนะครับถนนทางเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะครับถนนก็เรียบนะครับแล้วก็มาถึงชายฝั่งแม่น้ำในตอนนี้นะครับไหลเชี่ยวดังสนั่นเลยแล้วก็มีสะพานหินแคบๆที่ไม่มีราวสะพานด้วยมันแคบจนพอดีแค่ม้าหนึ่งตัวที่จะเดินข้ามไปเท่านั้นพวกเขาเนี่ยก็เลยต้องเดินนำหน้านะครับแล้วก็จูงสายบังเหียนม้าค่อยๆข้ามไปอย่างช้าๆนะครับพวกเอลฟ์เนี่ยก็จุดตะเกียงมาส่องสว่างให้แต่ก็ไม่วายนะครับยังจะร้องเพลงปลอบใจซึ่งเอาจริงๆแล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้เพลงที่ว่าเนี่ยมันปลอบใจหรือว่าเยาะเย้ยกันแน่เพราะว่าเนื้อความในเพลงนะครับมันก็จะร้องกันประมาณว่าคุณพ่อครับอย่าเอาเคราของคุณพ่อไปจุ่มในฟองน้ำนั่นนะครับเครามันยาวดีอยู่แล้วเดินไม่ต้องเอาน้ำไปรดมันหรอกนะครับ คอยดูบิลโบอย่าให้กินขนมเค้กหมดด้วยนะเนี่ยเขาอ้วนเกินกว่าจะลอดรูกุญแจได้แล้ว ในที่สุดครับแกนดับก็ทนไม่ไหวนะครับก็ต้องห้ามปรามขึ้นแกนดับบอกว่า พอคนดีราตรีสวัสดิ์หุบเขามีหูนะและเอลฟ์บางคนก็มีลิ้นคะนองเกินไป ราตรีสวัสดิ์ ในที่สุดนะครับพวกเขาก็มาถึงจุดหมายแล้วก็พบว่าประตูนั้นเปิดกว้างรอพวกเขาอยู่แล้วคณะเดินทางนะครับพักอยู่ในสถานที่อันแสนสบายนี้ราวๆ14 วันนะครับบิลโบนั้นตัดใจจากที่นี่ไปยากมากนะครับเขารู้สึกว่าถ้าได้หยุดอยู่ที่นี่ตลอดชั่วกาลนานก็จะเป็นเรื่องที่เขารู้สึกยินดีมากๆ เจ้าของบ้านแห่งนี้นะครับเขาชื่อว่าแอลรอนเป็นเอลฟ์นะครับที่มีอายุเก่าแก่ยืนยาวมากบรรพบุรุษของเขาเนี่ยพบกับเรื่องราวมากมายในสมัยก่อนนะครับตั้งแต่สงครามระหว่างพวกออกกับพวกเอลฟ์เรื่องของมนุษย์รุ่นแรกๆนะครับที่มาอาศัยอยู่ทางเหนือเกิดเป็นเรื่องราวเรื่องเล่ามากมายแล้วแอลรอนคนนี้นะครับก็มีชื่ออยู่ในนิทานหลายๆเล่มเลยทีเดียวนะครับแอลรอนนั้นเป็นคนที่มีหน้าตาสง่ามีบุคลิกเป็นผู้ดีแบบไฮเอลฟ์ชั้นสูงนะครับแข็งแรงราวกับขุนศึกฉลาดราวกับพ่อมดแล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตานะครับดุจราชาของคนแคระเลยทีเดียวน้ำใสใจคอของเขาเนี่ยก็แสนดีนะครับเหมือนยามฤดูร้อนเขาเนี่ยอย่างที่บอกครับได้รับการเอ่ยถึงในเรื่องเล่านิทานและนิยายมากมายเลยครับ สถานที่แห่งนี้นะครับริเวนเดลที่เป็นที่อยู่ของเอลรอนเนี่ยก็เรียกได้ว่านะครับเป็นบ้านอันแสนวิเศษที่ไม่มีที่ตินะครับไม่ว่าคุณจะชอบทำอาหารชอบนอนทำงานชอบเล่านิทานร้องเพลงหรือแค่คิดอะไรเล่นๆหรือทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ยครับมันก็เหมาะที่จะทำอยู่ที่นี่มากๆความเลวร้ายต่างๆไม่เคยย่างกรายเข้ามาในหุบเขาแห่งนี้เลย เหล่าคณะเดินทางที่พักผ่อนอยู่ที่นี่นะครับสดชื่นแข็งแรงขึ้นภายในเวลาไม่กี่วันทั้งคนนะครับแล้วก็รวมทั้งม้าด้วยเสื้อผ้าที่ขาดวิ่นครับก็ได้รับการปะชุนบาดแผลฟกช้ำดำเขียวต่างๆเนี่ยก็หายสนิทอารมณ์นะครับและความรู้สึกก็กลับมาดีขึ้นตอนนี้เขาได้รับการเติมเต็มนะครับเสบียงเต็มถุงเลยแล้วก็เป็นเสบียงที่เบาแต่ก็มีปริมาณที่มากพอจะให้พวกเขาเนี่ยสามารถข้ามช่องแคบระหว่างภูเขาไปได้แผนการเดินทางต่างๆของพวกเขาเนี่ยก็ได้รับการปรับปรุงดัดแปลงให้ดีขึ้นนะครับซึ่งในไม่ช้าครับมันก็ถึงเวลาในวันก่อนวันกลางฤดูร้อนซึ่งพวกเขาจะต้องออกเดินทางอีกครั้งหนึ่ง ในระหว่างที่อยู่ที่นี่นะครับเอลรอนผู้รู้จักอักษรโบราณต่างๆเนี่ยก็มองดูดาบนะที่พวกเขาได้มาจากถ้ำของโทรลเอลรอนบอกว่าดาบเหล่านี้เนี่ยโทรลไม่ได้สร้างขึ้นเองมันเป็นดาบเก่าแก่เป็นดาบโบราณของเหล่าเอลฟ์แห่งดินแดนตะวันตกซึ่งเป็นญาติของเขามันถูกสร้างขึ้นในนครที่ชื่อว่ากอนโดลินในสงครามที่พวกเอลฟ์นั้นรบกับพวกออร์คดาบเนี่ยน่าจะมาจากขุมสมบัติของมังกรหรือว่าเป็นสิ่งที่พวกออร์คเนี่ยไปปล้นชิงมาเพราะว่าทั้งมังกรและออร์คเนี่ยก็ได้ปล้นทำลายเมืองนั้นนานแล้วดาบที่อยู่ในมือของทอรินนะครับมีอักษรเอลฟ์โบราณเขียนเอาไว้ว่าออคริสนะครับมีความหมายว่านักฟันออร์คนะครับหรือว่านักสับออร์คเป็นดาบที่มีชื่อเสียงมากครับส่วนดาบที่อยู่กับแกนดัฟนั้นเป็นดาบที่ชื่อว่ากัมดริงครับมีความหมายว่านักทุบข้าศึกนะครับเป็นดาบของกษัตริย์แห่งกอนโดลินเคยส่งเอาไว้แล้วก็เกล็ดความรู้เพิ่มเติมนะครับไม่ได้เขียนไว้ในตัวของ The Hobbit นะครับแต่ว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมในจักรวาล The Lord of the Ring ทั้งหมดนะครับกษัตริย์แห่งกอนโดลินนั้นชื่อว่าองค์ราชันทัวกรครับจริงๆแล้วมีศักดิ์เป็นคุณทวดของเอลรอนนะครับแต่ว่าตัวเอลรอนนั้นไม่ได้เกิดที่กอนโดลินนะครับแล้วก็ไม่ได้เคยอาศัยอยู่ที่กอนโดลินตรงนี้ครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมเอลรอนบอกแค่ว่านะครับเป็นดาบของกษัตริย์แห่งกอนโดลินสร้างขึ้นในกอนโดลินญาติข้าซึ่งเอาจริงๆถ้าเป็นยักษ์เจอดาบเล่มนี้คงจะบอกว่าโอ้โหนี่มันดาบของคุณทวดแกนดัฟนี่มันดาบของคุณทวดข้า แต่ว่าก็นั่นแหละครับเอลรอนอาจจะเห็นอะไรบางอย่างว่าแกนดัฟอาจจะจำเป็นต้องใช้ดาบเล่มนี้ก็ได้นะครับเขาก็เลยบอกไว้แค่ว่าเก็บเอาไว้ให้ดีนะ ซึ่งก็เป็นคำที่ค่อนข้างจะย้ำอยู่พอสมควรนะครับทอรินมีความสงสัยนะครับว่าไอ้โทรลพวกนี้มันไปได้ดาบเหล่านี้มาได้ยังไงนะครับเอลรอนก็ตอบว่าเขาเนี่ยบอกไม่ได้เหมือนกันนะแต่ก็อาจจะเดาได้แหละว่าโทรลอาจไปเจอนะจากที่ไหนสักที่แล้วก็ไปปล้นมาหรือก็ไปเจอสมบัติเก่าๆที่คนอื่นไปปล้นมาแล้วก็ซ่อนไว้ตามหุบเขาเนี่ยเขาเนี่ยได้ยินนะว่ามันมีสมบัติเก่าๆเยอะแยะเลยที่คนพากันลืมไปแล้วอ่ะฝังอยู่ตามหลืบถ้ำต่างๆในเหมืองมอเรียตั้งแต่สมัยสงครามคนแคระกับออกนะ ทอรินนะครับก็คิดถึงเรื่องเล่าต่างๆเนี่ยแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาจะขอเก็บดาบเล่มนี้เอาไว้เพื่อเป็นเกียรตินะขอให้มันมีโอกาสเนี่ยได้ฟันพวกออกอีกครั้งหนึ่งเถอะ ตัวของเอลรอนครับก็เลยบอกว่าเป็นความปรารถนาที่ในไม่ช้าเนี่ยคงได้ทำตามนั้นในเขตเทือกเขานั้นนั่นแหละ แล้วก็ไหนเอาแผนที่มาดูหน่อยสิ ตัวของเอลรอนนะครับก็รับนะครับเอาแผนที่ของทอรินนะครับที่เขาได้รับมาก่อนการเดินทางเนาะตอนที่ประชุมกับแกนดัฟนะครับไปดู ในตอนที่เขายกแผนที่ขึ้นส่องดูนะครับกับแสงสีขาวนวลของดวงจันทร์เนี่ยเอลรอนก็พูดขึ้นครับว่ามันอะไรกันนี่มีอักษรจันทร์ด้วยอยู่ข้างๆอักษรโบราณเขียนว่าประตูสูง5ฟุตและคน3คนเดินดาหน้ากันไปได้ ตัวของบิลโบครับเขานั้นชอบแผนที่ชอบอักษรโบราณแล้วก็ชอบหนังสือมากๆก็เลยถามออกไปครับว่าอักษรจันทร์เนี่ยมันคืออะไร ตัวของเอลรอนครับก็เลยบอกว่าอักษรจันทร์เนี่ยมันเป็นอักษรลับชนิดหนึ่งมองไม่เห็นนะถ้ามองตรงๆจะเห็นก็ต่อเมื่อแสงจันทร์ส่องผ่านมาข้างหลังแล้วก็จะต้องเป็นแสงจันทร์จากดวงจันทร์ที่มีรูปร่างและอยู่ในฤดูกาลเดียวกับคืนที่เขียนอักษรพวกนี้ด้วยคนแคระเนี่ยเป็นคนคิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นแล้วก็เขียนด้วยปากกาเงินอักษรพวกนี้น่าจะเขียนในคืนก่อนวันกลางฤดูร้อนเมื่อตอนที่ดวงจันทร์เป็นรูปจันทร์เสี้ยวเมื่อนานมาแล้วแกนดัฟกับทอรินครับถามขึ้นมาพร้อมๆกันเลยว่ามันว่าอย่างไรครับเพราะว่าพวกเขาค่อนข้างจะงงกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเอลรอนเนี่ยพบความลับนี้ก่อนพวกเขาอีกทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยถือแผนที่นี้มานานแล้วเอลรอนก็เลยอ่านให้ฟังครับว่ามันเขียนว่าจงไปยืนข้างก้อนหินสีเทาเวลานกทรัชร้องและดวงอาทิตย์กำลังจะตกจากฟากฟ้าพร้อมกับแสงสุดท้ายของวันดูรินที่ส่องไปต้องรูกุญแจ ทอรินก็เลยร้องขึ้นครับว่าดูรินดูริน นั่นเป็นบรรพบุรุษของคนแคระเผ่าเขายาวเผ่าที่เก่าแก่ที่สุดแล้วก็เป็นบรรพบุรุษของข้าด้วยข้าเนี่ยคือทายาทของเขานะ เอลรอนก็เลยถามครับแล้ววันดูรินเนี่ยมันวันไหนกันล่ะ ทอรินก็เลยตอบครับบอกว่ามันเป็นวันปีใหม่ของคนแคระเป็นวันที่ทุกคนเนี่ยต้องรู้นะว่าเป็นวันแรกของข้างขึ้นสุดท้ายของฤดูใบไม้ร่วงก่อนจะเข้าฤดูหนาวเราเนี่ยจะเรียกวันที่ดวงจันทร์เนี่ยยามข้างขึ้นคืนสุดท้ายของฤดูใบไม้ร่วงกับดวงอาทิตย์มาอยู่พร้อมๆกันในท้องฟ้าว่าเป็นวันดูริน ตรงนี้ช่วยให้ความกระจ่างไม่ได้มากนักหรอกเพราะว่าพวกเราเน่ะไม่ค่อยจะชำนาญพอจะเดาได้ว่าเมื่อไหร่มันจะถึงเวลานั้นอีก แกนดัฟก็เลยบอกครับว่าก็ดูกันต่อไปแล้วมีอะไรเขียนไว้อีกหรือเปล่าเอลรอนบอกว่าเท่าที่มองเห็นได้จากดวงจันทร์คืนนี้น่ะไม่มีอีกแล้วแล้วก็ส่งแผนที่คืนให้ทอรินครับหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งหมดก็ลงไปที่ชายฝั่งของแม่น้ำเพื่อดูพวกเอลเต้นรำแล้วก็ร้องเพลงนะครับในวันก่อนวันกลางฤดูร้อนเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับก็เป็นวันกลางฤดูร้อนที่สดชื่นนะครับแล้วก็สบายอากาศสดใสไม่มีเมฆแม้แต่ก้อนเดียวดวงอาทิตย์นั้นส่องประกายระยิบระยับบนผิวน้ำพวกเขาทั้งหมดออกเดินทางท่ามกลางเสียงร้องเพลงอวยพรนะครับให้เดินทางไปอย่างรวดเร็ว ในใจของพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะผจญภัยมากกว่านี้แล้วแล้วก็ยังรู้จักถนนหนทางที่จะเดินทางต่อไปได้ดีด้วยข้ามเทือกเขามิสตี้เพื่อที่จะไปยังดินแดนที่อยู่ไกลโพ้นออกไป เป็นอันจบตอนที่3นะครับที่ชื่อตอนว่าพักผ่อนชั่วครู่ ในตอนหน้าครับตอนที่4จะชื่อว่าข้ามเขาและลอดใต้เขายังไงวันนี้ยักษาต้องขอตัวอำลาไปก่อนแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วยใครยังไม่เคยกด Subscribe ก็กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงขออำลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ